องค์ปู่เจ้าท้าวเวสสุวรรณ ที่บ้านแอดมินนะครับ วันนี้เป็นวันพระ ก็หลังจากที่เราไหว้พระ นะครับ ก็มาไหว้องค์ปู่ท่าน นะครับ ขอความเป็นสิริมงคล ให้บังเกิดมีแต่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุข นะครับ ขอพึ่งพามาเรามีปู่ ปกป้องคุ้มครองลูกหลานด้วย ถวายดอกไม้ดอกบัว นะครับ ฉัตรสีขาวและชมพู แล้วก็ ถวายน้ำอันบริสุทธิ์ นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่ง ความบริสุทธิ์นะครับ นี่องค์ปู่ท่าน สาธุบุญบารมีปู่ ครับผม